สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ <coughs> เราจะมาวาด ตามคำขอของน้องๆนะครับก็คือ โอ้ยกระดาษเลื่อน หน้ากากผีเสื้อนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับ แบ่งสัดส่วน หัวโตหน่อยนะครับแล้วก็ตัว สัดส่วนของตัวตรงนี้จะเท่ากันนะครับ แต่หัวจะเอาโตๆหน่อยเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะมีรายละเอียดอยู่ที่หัวเนาะ หน้ากากผีเสื้อนะครับหัวจะเป็นวงรีนะครับ เป็นคล้ายๆเลขศูนย์ เราจะไม่วาดให้กลมนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น ลำตัวนะครับ มีคอลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลำตัวให้เป็นแบบยังไงดี ลำตัวให้เอียงเอียง ประมาณนี้ แล้วก็บิดสะโพกนิดนึง แล้วก็เป็นขา แล้วก็เป็นมือ แล้วก็มีตรงไหล่นะครับ ตรงไหล่นี้เราจะวาดเป็นโค้งๆไปนะครับ แล้วก็เฉียงขึ้นนิดนึง คราวนี้ก็มาขีดให้มันเป็น เส้นรัศมีนะครับ เสร็จแล้วก็ วึบ วึบ แล้วก็ กระโปรงนะครับ กระโปรงจะเป็นสีดำ เป็นกระโปรงตรงๆตรงๆลงมานะครับ สีดำ แล้วก็เป็นกระโปรง ที่เป็น ลายพลิ้วๆนะครับ เป็นผ้าเบาๆ สีชมพูนะครับ ตรงกระโปรงสีดำก็จะมีดอกไม้นะครับ เราก็ใส่ดอกไม้ไป แล้วก็มือ ให้เป็น แบมือออกไป อย่างนี้แล้วกัน นะครับ ต่อมาก็ปีกนะครับ ปีกผีเสื้อ เราอาจจะวาดเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะครับ ง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นโค้งๆลงมา แล้วเราค่อยมาใส่รายละเอียดนะครับ ว่าปีกมันจะต้องเป็นงอๆแบบนี้ เป็นงอๆแบบนี้ แล้วด้านล่างก็ เป็นหยักๆ แล้วก็ ขึ้นมา ปึ๊บ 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 ดูเหมือนปีกจะไม่เท่ากัน แล้วก็มี ผีเสื้อนะครับตรงใบหน้า ขีดแบ่งนิดนึงว่าผีเสื้อจะอยู่บริเวณไหนนะครับแล้วก็วาดผีเสื้อลงไป มีเป็นผีเสื้อตัวน้อยนะครับ แล้วค่อยเป็นปีกใหญ่ๆออกมา ปึ๊บ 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 นี่เสร็จแล้วก็ เป็น บนหัวจะมีมงกุฎนะครับสีชมพู แล้วก็เป็น หนวดผีเสื้อขึ้นไป ประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้ากากผีเสื้อดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา ตัดเส้นกันดีกว่านะครับตัดเส้นปากกา <coughs> ดูเหมือนปีกข้างนี้จะใหญ่ไปนะครับก็ หดให้สั้นลง ใหญ่ไปไหมก็ลองวัดดูนะครับปึ๊บ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้นะครับอันนี้มันโอ้โหยาวไปเกือบ1เซนเลยนะครับเมื่อกี้ เอาล่ะมาตัดเส้นกันดีกว่า หน้ากากผีเสื้อ เอาไงก่อนดี เอาตรง ตัวผีเสื้อ บนหัวก่อนนะครับ ตรงนี้ก็วาดให้มันเป็น เส้นคู่นะครับ ในคลิปนี้ขอถามเลยนะครับว่า ถ้าเกิดจะวาดเป็นพวกตัวการ์ตูนในอนิเมะนะครับ เรื่องต่างๆเนาะ นารูโตะวันพีซ อะไรก็ว่าไป น้องๆจะสามารถมาดูกันได้ตอนประมาณกี่โมงนะครับ ถ้าเกิดโพสต์ไปแล้ว จะมาแย่งชิงความเป็นที่หนึ่งกันได้ตอนกี่โมง มาตอบกันได้นะครับ คืออยากจะมีอารมณ์แบบว่าโพสต์ปุ๊บคนมาดูเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห อากาศร้อนมากนะครับ สังเกตดูตรงนี้เปียกเลยนะครับ หน้ากากดอกไม้ เอ้ย หน้ากากผีเสื้อ ชุ่มฉ่ำมาก ปกติจะวาดตอนดึกๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพ แต่อันนี้ ตอนเย็นเลิกงานมาวาดนะครับ แล้วแบบว่า อากาศร้อนมาก กระดาษเปื่อยเลย โอ้ย ทำไปทำมาใช้ปากกาใหญ่ตัดเส้นจนหมดแล้วเนี่ย ตอนแรกคิดว่าหน้ากากผีเสื้อวาดง่ายนะครับ แต่พอได้วาดจริงๆแล้วโอ้โห ไม่ง่ายแฮะ ถึงแม้รายละเอียดมันจะไม่เยอะนะ น้องๆลองทายดูนะว่า พี่ วาดหน้ากากอะไรง่ายที่สุดนะครับ คนที่ติดตามประจำน่าจะรู้นะครับ หน้ากากอะไรที่พี่คิดว่ามันง่ายที่สุด เอาที่วาดไปแล้วนะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า เปิดพัดลมหันมาจ่อแรงมาก เนื่องจากร้อนมากนะครับตอนนี้ ต่อมาก็ ปีกผีเสื้อ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้ปากกาเส้นเล็กบ้างนะครับ กับรายละเอียดเล็กน้อยด้านใน เอาละ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ ภาพวาดและตัดเส้นปากกาของหน้ากากผีเสื้อนะครับแล้วเดี๋ยวรอกระดาษ หายเปียกนะครับเดี๋ยวเราจะเปียกเหงื่อนี่แหละเนี่ยจากมือนะครับ รอกระดาษหายเปียกเหงื่อนะครับเราจะมาลบเส้นดินสอแล้วมาระบายสีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับโอ้โห เลื่อนไปเรื่อยเลย